ต้ดิน7วันจะกลายเป็นอย่างไร มันจะสามารถสตาร์ทได้ปกติไหม นี่คือ Ford Raptor F350 ใหม่เอี่ยมที่ชายหนุ่มเพิ่งรับมา กลับถึงบ้านชายหนุ่มใช้โอกาสที่เครื่องยนต์ยังร้อนอยู่ ขณะที่รถยังเป็นรถใหม่เอี่ยมจากโรงงาน เขาก็ฝังมันลงไปในดินทันที เรามารอดูกันว่า 7 วันหลังจากนี้มันจะกลายเป็นอย่างไร ในคืนที่ฝังรถลงดินนั้นเกิดฝนตกหนัก เมื่อชายหนุ่มมาถึงที่เกิดเหตุพื้นดินเต็มไปด้วยน้ำขังแล้ว แย่กว่านั้นคือพยากรณ์อากาศบอกว่าใน 3 วันข้างหน้าจะมีฝนตกหนักตลอด คาดว่าตอนนี้ชายหนุ่มคงเริ่มรู้สึกเสียดายแล้ว 7 วันหลังจากนั้นชายหนุ่มมาถึงที่ฝังรถอย่างใจจดใจจ่อ ขณะนี้พื้นดินยังมีความชื้นอยู่บ้าง พื้นดินเต็มไปด้วยร่องรอยที่ถูกน้ำฝนชะล้าง ชายหนุ่มก็ใจร้อนมาปรีเข้าสู่ประเด็น เขารีบเปิดผ้าคลุมกันฝนที่อยู่ใกล้ๆหลังคารถ Ford Raptor ใต้ผ้ากันฝนชายหนุ่มยังใส่ใจเพิ่มแผ่นไม้ให้กับรถใหม่เอี่ยมของเขา ทุกคนคิดว่าอุปกรณ์แบบนี้จะกันน้ำฝนไม่ให้รั่วเข้ามาทางหลังคาได้ไหม ตอนนี้เรามาเปิดเผยคำตอบกันเถอะ ชายหนุ่มเข้าไปในรถผ่านทางหลังคาและเริ่มสังเกตภายในอย่างละเอียด ภายในรถไม่มีร่องรอยการรั่วน้ำที่ชัดเจน หลังจากนั่งลงที่ตำแหน่งคนขับ ชายหนุ่มพบว่ากระจกหน้าของ Ford Raptor F350 ถูกดินกดแตกแล้ว รอยแตกยาวตั้งแต่ด้านล่างของกระจกขึ้นไปถึงด้านบนของกระจกหน้า กระจกหน้านี้ต้องถูกทิ้งแน่นอน ชายหนุ่มกดลงไปที่กระจกแล้ว ยังได้ยินเสียงกระจกแตก ต่อไปชายหนุ่มพยายามสตาร์ทรถ มาดูกันว่า Ford Raptor ใหม่เอี่ยมที่ถูกฝังอยู่ 7 วันจะสามารถสตาร์ทได้หรือไม่ ดูเหมือนว่า Ford Raptor จะมีพลังจริงๆ สตาร์ทได้ในครั้งเดียว ขณะที่เครื่องยนต์สตาร์ทขึ้น ระบบเสียงก็เริ่มทำงานและปล่อยเพลงออกมา จากนั้นชายหนุ่มก็เหยียบคันเร่ง2ครั้ง ดูเหมือนว่าเครื่องยนต์จะไม่มีปัญหาใหญ่ มองดู Ford Raptor ที่เริ่มติดเครื่องได้อย่างราบรื่น ชายหนุ่มรู้สึกโล่งใจในที่สุด จากนั้นชายหนุ่มก็เปิดกระจกรถด้านคนขับลง เราสามารถเห็นว่าบนผ้ากันฝนด้านนอกยังมีโคลนที่ยังไม่แห้ง ที่ด้านหลังที่นั่งคนขับยังมีรอยน้ำโคลนไหลลงมา ต่อไปชายหนุ่มตั้งใจจะใช้รถขุดดินด้านนอกทั้งหมดออก มาดูสภาพของตัวรถกัน หลังจากใช้รถขุดดินรอบๆตัวรถออก ดินที่ปกคลุมตัวรถต้องทำความสะอาดด้วยตัวเองแล้ว ไม่อย่างนั้นถ้าเผลอใช้รถขุดโดนตัวรถเข้า คาดว่าชายหนุ่มคงต้องเสียใจเงียบๆคนเดียวอยู่นาน ผ่านการร่วมแรงรวมใจของทุกคน หลังจากต่อสู้กันมาสักพัก ส่วนหน้าของ Ford Raptor F350 ในที่สุดก็โผล่ออกมาเกือบทั้งหมด หลังจากถอดฟองน้ำที่ปิดอยู่บนตัวรถออก เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่ากระจกหน้ารถแตกแล้ว เพื่อนๆก็ใจร้อนที่จะฉีกผ้าคลุมกันฝนที่อยู่บนรถออก เพราะเมื่อที่รถยังถูกฝังอยู่ในดินทั้งหมด ชายหนุ่มเหยียบคันเร่งต่อเนื่องอยู่พักใหญ่ ตอนนี้พวกเขาได้กลิ่นไม่ลอยมา หลังจากเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์ ชายหนุ่มเริ่มใช้น้ำลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์ แต่ดูเหมือนว่าทั้งหมดในห้องเครื่องไม่มีปัญหาใหญ่ หลังจากขุดส่วนหน้ารถออกมาแล้ว งานที่เหลือก็ง่ายมากขึ้น เพียงแค่ให้รถขุดดินรอบๆตัวรถออก ขณะที่รถขุดกำลังทำงานชายหนุ่มก็ตรวจสอบสภาพรถไปด้วย จุดเชื่อมระหว่างฝากระโปรงรถกับตัวรถถูกดินกดให้โค้ง แต่ดูเหมือนว่าสปริงของ Ford Raptor F350 คันนี้ไม่มีปัญหาเลย ยังสามารถยกและลดได้ตามปกติ แต่ประตูรถกลับไม่โชคดีขนาดนั้น รอยแยกที่ด้านล่างสุดของประตูคนขับชัดเจนว่าถูกดินกดให้กว้างขึ้น ดูเหมือนว่ามันจะบิดเบี้ยวไปแล้ว ชายหนุ่มพยายามหลายครั้งเพื่อจะปิดประตูรถ แต่ประตูรถไม่สามารถปิดสนิทได้ทุกครั้ง หลังจากที่แน่ใจว่าช่วงล่างของ Ford Raptor F350 ไม่ถูกดินปกคลุม ชายหนุ่มจึงเรียกรถแทรกเตอร์มา เพื่อจะดึง Ford Raptor F350 ออกมาจากดินโดยตรง ดูเหมือนว่าชายหนุ่มจะเหนื่อยจากการขุดดินจริงๆ แต่เนื่องจากท้ายรถ Ford Raptor F350 เต็มไปด้วยดิน การพยายามครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จ ต่อไปชายหนุ่มได้ขุดดินส่วนล้อหลังของ Ford Raptor F350 ด้วยเครื่องขุดได้ขุดออกมาเป็นกองใหญ่ มาดูกันว่าครั้งนี้จะสามารถดึง Ford Raptor F350 ออกมาได้หรือไม่ หลังจากพยายาม3ครั้ง ออกแรงอย่างหนักในที่สุดก็สามารถดึง Ford Raptor F350 ออกมาได้ ขณะนี้ท้ายรถ Ford Raptor F350 ยังคงมีดินกองใหญ่เต็มอยู่ ระบบกันสะเทือนล้อหลังถูกกดทับจนยุบลง เพลาและยางของ Ford Raptor ก็เต็มไปด้วยโคลนชื้น การใช้มือขูดออกมานั้นยังค่อนข้างยาก มองดู Ford Raptor ออกมาจากดินได้อย่างราบรื่น นี่ทำให้ชายหนุ่มดีใจมาก เขาก็เริ่มขับ Ford Raptor ที่เพิ่งออกมาจากดินทันที ยังอ้างว่าเป็นการทดสอบระบบขับเคลื่อน
แม็ก56
ธรรมดาที่นี่มีครึ่งหนึ่ง ชายคนหนึ่งออกไปเที่ยวและเดินผ่านฟาร์มแห่งหนึ่ง โดยบังเอิญพบรถยนต์ที่ไม่มีใครต้องการอยู่กลางที่ว่าง ตัวรถสีขาวสะอาดตานั้นโดดเด่นเกินไป เมื่อเข้าไปใกล้ นี่คือรถคอเวตปี 1972 ดูเหมือนว่ามันจอดอยู่ที่นี่มานานแล้ว ฝาครอบวาล์วหายไปแล้ว ห้องโดยสารของรถก็ถูกถอดออกไปเกือบหมด ภายในรถเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง โชคดีที่ฝาครอบวาล์วอยู่ในกองขยะข้างๆ เนื่องจากถูกเปิดเผยต่อสภาพอากาศมานาน ห้องเครื่องก็เต็มไปด้วยสนิม ในสถานการณ์เช่นนี้ สามารถพูดได้ว่าสิ่งของภายในเกือบทั้งหมดเป็นของที่ใช้ไม่ได้แล้ว ตามหลักการที่ว่าเห็นแล้วต้องเก็บเก็บแล้วคือกำไร เบรีบเรียกรถลาก ในขณะที่ไม่มีใครอยู่รอบๆเขาวางแผนที่จะลากมันออกไปอย่างรวดเร็ว เขาเริ่มควบคุมรอกเพื่อออกแรง ลากรถคอเวตไปยังรถพ่วง ยางทั้งสี่ของมันแม้จะบวมและเน่าเสีย แต่ยังไม่ติดขัดสามารถหมุนได้ตามปกติ นี่ทำให้ลดความยากในการทำงานลงมาก ในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงรถก็ถูกลากขึ้นรถลากแล้ว ในขณะนั้นเจ้าของรถก็รีบมาที่นี่ แต่มันไม่สามารถพูดได้เพียงแค่จ้องมองอยู่เฉยๆ หลังจากที่ทำการยึดให้แน่นแล้วก็สามารถเริ่มเดินทางกลับได้ กล้องหันกลับไปที่สวนหลังบ้าน ยังไม่ได้วางรถลากลง เบนจึงไม่รอช้าเปิดฝาครอบวาล์วของตัวกรองอากาศ ตามการคาดเดาของเขา ข้างในมีโอกาสสูงที่จะมีน้ำเข้าไป หมุนไปทั้งหมด 81 รอบ ในที่สุดเขาก็เปิดมันออกได้ สิ่งแรกที่เห็นคือแมงมุมตายขนาดใหญ่ แต่ดูเหมือนข้างในจะไม่มีสนิมเลย แต่คาร์บูเรเตอร์ด้านล่างไม่ทำให้เขาผิดหวัง แค่เขย่าก็เห็นน้ำอยู่ข้างในกำลังแกว่งไปมา ดังนั้นสภาพของเครื่องยนต์ด้านล่างก็น่าจะเดาได้ไม่ยาก เบดึงไม้บรรทัดวัดน้ำมันออกมา อย่างที่คิดระดับน้ำในนั้นเกือบเต็มแล้ว ชัดเจนว่าส่วนใหญ่เป็นน้ำขัง บนไม้บรรทัดวัดน้ำมันมีสนิมอยู่ไม่น้อย ดังนั้นเขาจึงถอดคาร์บูเรเตอร์ออก น้ำด้านในสามารถเทออกมาได้เลย เมื่อเห็นแบบนี้เบนยังคงมีความหวังอยู่บ้าง จากนั้นเขาถอดหัวเทียนออก เช่นเดียวกันไม่มีสนิมรุนแรงใดๆ แต่เขาก็ไม่เห็นน้ำไหลออกมาจากข้างใน มันเกิดขึ้นได้อย่างไร คงต้องเปิดเครื่องยนต์ดูอีกทีในภายหลัง ตอนนี้ใช้แม่แรงยกรถขึ้นก่อน อีแคน ถอดยางที่เน่าออก อีแคน เปลี่ยนยางสำรองไปแบบง่ายๆ อีแคน จอดรถลงบนพื้นก่อนแล้วค่อยพูดทีละสไตรอันเอสอีแคน ตามหลักการแล้วรถจอดอยู่บนสนามหญ้ากลางแจ้งจะเน่าเสียอย่างรวดเร็ว แต่ฐานรถคันนี้ดูเหมือนจะไม่ได้รับความเสียหายมากนัก เบนบอกว่านี่เกี่ยวข้องกับเท็กซัส เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศแห้งแล้งในท้องถิ่น และพื้นรถคันนี้ทำจากไฟเบอร์กลาส ดังนั้นรถคันนี้ยังมีคุณค่าที่จะช่วยเหลือ ไม่นานรถก็ถูกเขาผลักลงจากรถลาก จอดตากแดดตากฝนอยู่ในสวนอย่างเงียบๆ แถมยังลองติดฝาครอบวาล์วดูว่าพอดีหรือไม่ จากนั้นเขาก็ถอดคาร์บูเรเตอร์ออกอีกครั้ง เขาก็ถอดสายจุดระเบิดออกทีละเส้น ตอนนี้ต้องเปิดเครื่องยนต์ดูว่าข้างในเป็นอย่างไร เปิดฝาครอบวาล์วแล้วพบว่าข้างในถึงแม้จะสกปรก แต่เป็นแค่คราบน้ำมันไม่มีสนิม แต่ไม่รู้ว่าสภาพของกระบอกสูบด้านล่างจะเป็นเช่นไร เขารีบถอดฝาครอบวาล์วอีกด้าน สภาพก็เหมือนกับด้านนี้ จากนั้นเบนก็ถอดจานจ่ายออก สภาพของมันก็ไม่สู้ดีนัก เขารู้ดีว่าเครื่องยนต์แบบนี้แทบจะใช้การไม่ได้แล้ว แต่เขายังมีความหวังเล็กน้อย ทุกอย่างต้องรอให้ถอดออกมาดูก่อนถึงจะยอมแพ้ หลังจากคลายสกรูแล้ว เขาก็ใช้เวลาพอสมควรในการงัด จึงทำให้เปิดออกได้ สถานการณ์ที่เขากังวลที่สุดกลับเกิดขึ้น ข้างในเต็มไปด้วยน้ำสนิม อีกด้านก็เป็นเช่นเดียวกัน แม้ว่าจะรู้สึกผิดหวังบ้าง แต่ก็เป็นเรื่องที่คาดไว้ แต่บางอย่างเช่นแขนโยก ก็ยังสามารถถอดออกได้ พวกมันไม่ได้ผุกร่อน อาจจะนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เมื่อมีการถอดออกเพิ่มเติม กระบอกสูบก็ปรากฏออกมาอย่างชัดเจน ตามที่เขาคาดไว้ ข้างในเต็มไปด้วยของเหลวคล้ายอาหารข้างทาง ชัดเจนว่าโดนน้ำแช่มานาน ฝาครอบกระบอกสูบที่ถอดออกมาก็อยู่ในสภาพย่ำแย่เช่นกัน ทุกอย่างถูกสนิมยึดติดกัน สำหรับเรื่องนี้เบนก็ได้แต่ยิ้มอย่างไร้หนทาง แม้ว่าจะต้องซ่อมแซมก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่เขาไม่อยากทำให้ยุ่งยากขนาดนี้ เพราะในคลังของเขามีเครื่องยนต์สำรองอยู่หนึ่งเครื่อง มันมาจากรถคอเวตปี 1974 เครื่องยนต์นี้ก็ถูกทิ้งไว้เป็นเวลานานเช่นกัน แต่สภาพดีกว่าที่มีน้ำเข้าและเป็นสนิมมาก ชิ้นส่วนที่จำเป็นในการฟื้นฟูเครื่องยนต์ เบนได้ซื้อกลับมาแล้ว เขาเริ่มต้นด้วยการถอดฝาครอบวาล์วพบว่าข้างในนอกจากบนฝา มีสิ่งสกปรกเล็กน้อยแต่ยังถือว่าค่อนข้างสะอาด แต่เกียร์ของเพลาข้อเหวี่ยงมีการแตกหัก ที่นี่ก็ต้องหาวิธีถอดเกียร์ออกมา เพราะเขาเพิ่งซื้อเกียร์ใหม่มา โซ่ตั้งเวลาใหม่และยางซีล และเขาก็รีบประกอบกลับเข้าไปใหม่ จากนั้นเบนจึงถอดฝาครอบวาล์วข้างในชัดเจนว่าดีกว่าเครื่องยนต์ในรถก่อนหน้านี้ เขาต้องการให้เครื่องยนต์เริ่มทำงานทันที เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถทำงานได้ก่อนที่จะใส่กลับเข้าไปในห้องเครื่อง ดังนั้นเขาจึงเชื่อมต่อสายไฟไปยังสตาร์เตอร์โดยตรง ผ่านการจ่ายไฟแบบขัดจังหวะ เครื่องยนต์เริ่มหมุน แม้ว่าความเร็วจะช้า แต่ก็ทำงานได้จริง สิ่งสกปรกบางส่วนก็ถูกขับออกมา เบนไม่ได้เริ่มเครื่องต่อ ตอนนี้ต้องทำให้หัวเทียนสามารถจุดไฟได้ปกติ ลำดับการจุดไฟก็ต้องปรับให้ถูกต้อง แถมยังต้องทำความสะอาดตัวจ่ายไฟด้วย หลังจากเปลี่ยนชิ้นส่วนบางส่วนก็สามารถจุดไฟได้ปกติ จากนั้นเขาก็จุดไฟอีกครั้ง เสียงดังโครมเครื่องยนต์เกือบจะล้ม แล้วเติมน้ำมันลงไปในคาร์บูเรเตอร์อีกนิด หลังจากสตาร์ทสัญญาณการฟื้นคืนชีวิตก็ชัดเจนมากขึ้น เพื่อความปลอดภัย เขาได้ยกเครื่องยนต์ให้สูงจากพื้นเล็กน้อย และยังได้ติดตั้งท่อไอเสียกลับเข้าไปด้วย ตอนนี้ต้องเติมน้ำมันเพิ่มอีก ดูว่าจะทำให้มันทำงานได้นานขึ้นหรือไม่ และผลลัพธ์ก็ไม่ทำให้เบนผิดหวัง สามารถพูดได้ว่าเครื่องยนต์นี้ได้ฟื้นคืนชีพสำเร็จแล้ว จนกระทั่งน้ำมันหมดจึงหยุดลง หลังจากนั้นเขาก็เปิดเครื่องยนต์อีกครั้ง ถึงแม้ข้างในยังมีเขม่าอยู่มาก แต่ก็ดีกว่าการจมน้ำจนเป็นสนิมมาก แค่ต้องทำความสะอาดมันก็พอ ส่วนอื่นๆที่ต้องเปลี่ยน ชิ้นส่วนก็ถูกเปลี่ยนโดยตรง รูปลักษณ์ของเครื่องยนต์ก็ได้รับการปรับปรุงอย่างง่าย ดูเหมือนจะไม่เก่าแก่ขนาดนั้นอีกต่อไป ตอนนี้ก็สามารถลากรถเข้ามาได้ ถอดเครื่องยนต์ที่ถูกยกเลิกการใช้งานออก ก่อนหน้านี้ เบนมาที่ใต้รถ หมุนเปิดวาล์วระบายน้ำมันใต้เครื่อง ทันใดนั้นน้ำจำนวนมากก็พุ่งออกมา เปียกโชกไปทั้งตัว ไม่นานก็เต็มไปด้วยน้ำในอ่างใหญ่ ตอนนี้เปิดอีกครั้ง ในที่สุดน้ำมันเครื่องเหนียวก็ถูกระบายออกมา ที่นี่เบนไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนเกียร์ เขาใช้แม่แรงค้ำใต้รถ แล้วค่อยๆยกเครื่องยนต์ออกมา หลังจากถอดออกเขาก็เตรียมเปิดฝาครอบวาล์วอีกด้าน สามารถเห็นว่ายังไม่เต็มที่ พอเปิดออกน้ำก็เริ่มไหลออกมา และเมื่อเปิดออกก็เป็นไปตามที่เขาคิด แย่กว่าด้านก่อนหน้านี้เสียอีก ของชิ้นนี้ถ้าจะซ่อมงานจะมากเกินไป แน่นอนว่าก่อนที่จะติดตั้งเครื่องยนต์สำรองลงในรถ น้ำมันเครื่องด้านในต้องถูกระบายออกทั้งหมด ถึงแม้จะไม่มีน้ำเข้า แต่ของเหลวที่ไหลออกมาก็ยังค่อนข้างข้น นอกจากนี้ต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องด้วย หลังจากนั้นเขาก็ถอดถังน้ำมันออกทั้งหมด เพราะด้านในมีคราบน้ำมันมากมายที่ต้องทำความสะอาด เตรียมงานให้เรียบร้อย ที่นี่ก็สามารถจัดการติดตั้งลงในห้องเครื่องได้แล้ว ขนาดต่างๆก็พอดีไป ต่อไปเบนจะทำความสะอาดตัวรถ ที่นี่เขาไม่ได้ใช้น้ำแรงดันสูงล้างโดยตรง เพราะอาจทำให้สีรถด้านบนหลุดออกได้ เขาเลือกที่จะทำความสะอาดด้วยมือ ซึ่งใช้เวลามากกว่า ฉีดน้ำยาทำความสะอาดลงไป แล้วใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาด และผลลัพธ์ก็ชัดเจนมาก เหมือนกับฟันที่เหลืองได้รับการทำความสะอาด ตัวรถกลับมาขาวสะอาดอีกครั้ง ยกเว้นบริเวณที่สีหลุดลอกหรือเป็นสนิม ตอนนี้ดูเหมือนว่ารูปลักษณ์มีการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัด ตัวเองก็ไม่คิดว่าหลังจากการทำความสะอาด ความสวยงามเพิ่มขึ้นหลายระดับเลย หลังจากทำความสะอาดตัวรถ เบนได้ตรวจสอบสายไฟภายในห้องเครื่องแล้ว สายไฟเหล่านั้นนอกจากจะมีความเปราะบาง โดยพื้นฐานแล้วยังสามารถใช้งานได้อยู่ และแผงหน้าปัดในห้องโดยสารก็ถูกถอดออกไปแล้ว แต่เขารู้จักสายไฟเหล่านี้ดี รู้ว่ามีประโยชน์อะไรอย่างชัดเจน ดังนั้นแค่ให้เขาสตาร์ทเครื่องก็ไม่ใช่เรื่องยาก สิ่งที่เขาต้องทำคือจัดระเบียบมัน เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาลัดวงจรเมื่อมีการจ่ายไฟ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อสายไฟเข้ากับแบตเตอรี่ได้ สามารถเห็นไฟท้ายและไฟหน้ารถติดแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือดูว่าเครื่องยนต์สามารถสตาร์ทในห้องเครื่องได้หรือไม่ หาเส้นสายที่ควบคุมการจุดระเบิด หลังจากการทำงานเครื่องยนต์ก็มีปฏิกิริยา จากนั้นก็เชื่อมต่อสายจุดระเบิดได้เรียบร้อย ถึงแม้ตอนนี้จะดูยุ่งเหยิงไปหมด แต่ก่อนหน้านี้ตอนติดตั้งเครื่องยนต์ยังได้สร้างระบบระบายความร้อนขึ้นมาด้วย ตอนนี้มีเพียงเกียร์ที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อ เขาได้เติมน้ำมันลงในคาร์บูเรเตอร์ แล้วเริ่มพยายามสตาร์ท แค่ผ่านการลองสั้นๆ เครื่องยนต์นี้ก็เริ่มทำงานขึ้นมา ท่อไอเสียก็พ่นเศษขยะออกมาไม่น้อย เพื่อความสะดวกในการสตาร์ทมากขึ้น เบนจึงจัดเตรียมถังน้ำมันภายนอกอีกหนึ่งใบ ตอนนี้เมื่อสตาร์ทแล้วก็จะไม่ดับเร็วอีกต่อไป เขาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง จนถึงตอนนี้ยังไม่พบว่ามีการรั่วไหลที่ไหน และทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพมาก แต่ชัดเจนว่าถังน้ำมันเก่านี้ไม่สามารถใช้งานได้โดยตรง ผิวของถังน้ำมันดูเหมือนจะไม่เน่าเปื่อย แต่ภายในจากสภาพของฝาไม่ค่อยน่าไว้วางใจ ยื่นหัวเข้าไปในถังน้ำมัน ก็พบว่ามีสิ่งสกปรกมากมายอยู่ข้างใน แค่ใช้กระดาษซับน้ำมันเช็ดก็ไม่สะอาด ดังนั้นเบนจึงถอดถังน้ำมันออกมา เริ่มเติมน้ำเข้าไปเพื่อทำความสะอาด แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นที่น่าพอใจ สิ่งสกปรกภายในไม่ได้รับการทำความสะอาดอย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจจะใช้เงิน100 บาทเพื่อเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้รถคันนี้สามารถสตาร์ทได้เพียงอย่างเดียว ต้องการให้มันเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง ยังมีงานอีกมากที่ต้องทำ อย่างแรกคือคอลัมน์พวงมาลัยในห้องโดยสารต้องเปลี่ยน ตอนนี้มันไม่เพียงแต่ขาดุงริ่งแต่ยังโยกเยกด้วย ไฟเลี้ยวก็ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว ดังนั้นเขาจึงหาคอลัมน์พวงมาลัยจากปี 1973 คอลัมน์พวงมาลัยของเชฟโรเลตคอเวตแม้ว่าจะเป็นของมือสองเหมือนกัน แต่สภาพดีกว่าของเดิมมาก ตอนนี้สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ด้วยกุญแจด้านบน สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้แล้ว ต่อไปเบนยังต้องเปลี่ยนสายเบรกแผ่นเบรกและคาลิปเปอร์เบรกในรถ สิ่งเหล่านี้เขาก็ไม่ประมาทซื้อเป็นชิ้นส่วนใหม่ทั้งหมด ถ้ามีของที่ไม่ดีอยู่ เขาจะไปที่สนามรถเก่าข้างเคียงเพื่อค้นหาสมบัติ ทุกครั้งที่มาที่นี่มักจะมีของดีเสมอ หลายอย่างยังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ระบบเบรกถูกสร้างขึ้นใหม่อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ถังน้ำมันที่ซื้อใหม่ก็ถูกส่งมาแล้ว ชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องมีครบ ที่นี่ก็จะติดตั้งมันเข้าไปเลย จากนั้นเขาก็สตาร์ทรถใหม่อีกครั้ง จากการตรวจสอบก็ไม่พบการรั่วไหลของน้ำมัน ใช้โอกาสที่วันนี้อากาศดี เบนควบคุมรถขับออกจากโรงรถอย่างช้าๆ แม้ว่าห้องโดยสารจะค่อนข้างเรียบง่าย แต่ก็ทำให้มันเริ่มเคลื่อนไหวได้ สามารถขับขี่ได้อย่างง่ายดาย เขายังขับมันไปที่ถนนใกล้ๆและวนรอบ และดูเหมือนว่าความเร็วรถจะไม่ต่ำ นี่ถือเป็นก้าวสำคัญ กลับถึงบ้านเขาก็ยังนำรถไปวางบนลิฟต์ ตรวจสอบฐานรถอย่างละเอียด สามารถเห็นได้ว่ามีสนิมอยู่มาก แต่ไม่มีความเสียหายทางโครงสร้าง จากนั้นเขาก็ถ่ายน้ำมันเกียร์ออกและเปลี่ยนใหม่ ข้างในไม่มีน้ำเข้าเหมือนกับเครื่องยนต์ นอกจากนี้ยังมีชิ้นส่วนภายนอกบางอย่างที่ถูกถอดออกจากรถ เบนยังได้ค้นหาชิ้นส่วนที่เหมือนกันและติดตั้งมันเข้าไป แบบนี้รถจะดูดีขึ้นมาก คลังของเขาที่สะสมมาหลายปี ก็มีสินค้าคงคลังอยู่ไม่น้อย กันชนหน้าและตะแกรงหน้าสามารถใช้ได้เองอย่างสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าจะเก่าไปหน่อย แต่ก็ได้เปรียบตรงที่ไม่ต้องใช้เงินเพิ่ม จากการทดลองขับก่อนหน้านี้ เขายังพบว่าระบบช่วยเบรกมีการรั่ว ดังนั้นที่นี่จึงได้ทำการเปลี่ยนทันที คาร์บูเรเตอร์ก็ได้เปลี่ยนเป็นของสะสมของเขา และที่สำคัญที่สุดคือ เบนได้ของตกแต่งภายในสีน้ำเงินชุดหนึ่ง รวมถึงแผงประตูรถแผงหน้าปัดทั้งหมดและที่นั่งหนึ่งตัว เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้จัดระเบียบสายไฟเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นที่นี่จึงได้จัดการติดตั้งเข้าไปทันที สามารถพูดได้ว่าการจับคู่สีน้ำเงินและขาวก็เข้ากับรสนิยมของเขาอย่างสมบูรณ์ไส้กรองอากาศที่ทำความสะอาดแล้วก็ถูกติดตั้งกลับเข้าไป แค่เพียงว่าการเกิดสนิมที่ฝาปิดนั้นรุนแรงเกินไป เขาจึงต้องหาของที่มีสภาพดีกว่าเพื่อติดได้ตรวจสอบน้ำมันและน้ำในรถอีกครั้ง เช็ดกระจกที่สกปรก ขับรถออกจากบ้าน ผ่านการปรับปรุงและซ่อมแซมหลายขั้นตอน ตอนนี้รถคันนี้ดูดีขึ้นมาก ไม่นานก็ถึงปั๊มน้ำมัน ฝาครอบเครื่องยนต์ที่ลืมทำความสะอาดก็ดูเด่นมาก ใต้ฝาครอบก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ แผงหน้าปัดก็แสดงผลได้ปกติ การทดลองขับเกิน10 ไมล์ รถก็ผ่านการทดสอบได้ดี จนถึงตอนนี้ยังไม่พบปัญหาที่ชัดเจน ผ่านไปอีก1สัปดาห์ เบขับรถเข้ามาในโรงรถ ที่นี่เขาได้เปลี่ยนกันชนหลังที่เพิ่งหาได้ และทำการขัดเงาชิ้นส่วนโครเมียมด้านบนอย่างง่าย สิ่งที่ขาดหายไปในห้องโดยสารก็ถูกเติมเต็ม สามารถพูดได้ว่าการเตรียมรถคันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ส่วนสีรถ เบนมีแผนการของเขาเอง รถคันนี้เขาตั้งใจจะขาย ถึงเวลานั้นดูว่าใครจะสนใจ ชอบสีไหนของสีรถ เขาก็แค่ทำการพ่นสีใหม่ ในช่วงเวลานี้เขาก็ได้ทดลองขับหลายครั้ง ยืนยันว่ารถสามารถขับได้ปกติ งั้นก็ถึงตรงนี้ รถคอเวตปี 1972 คันนี้ การบูรณะและซ่อมแซมเสร็จสิ้นแล้ว เพื่อนๆที่ชอบกด2ครั้งและติด